วันนี้นะครับหลายๆคนนะฮะมีความสงสัยว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรที่ตัวเองเนี่ยอยากจะเข้าใจกระบวนการหรือว่าในเรื่องของการเกิดสิว
สิวเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ปัญหาที่เกิดที่รูขุมขนทีนี้เราก็ต้องมาคุยกันก่อนว่ารูขุมขนเนี่ยมันมีอยู่ที่ไหนบ้าง
อืม
ตรงไหนที่มีผิวหนังมันก็จะมีรูขุมขนทุกๆที่ แต่ว่าในแต่ละที่เนี่ยมันจะมีรูขุมขนที่มีมากมีน้อยต่างกัน รูขุมขนนั้นน่ะมันก็จะประกอบไปด้วยมีอะไรบ้างอ่ะ มันก็จะมีต่อมไขมัน แล้วก็จะมีบริเวณมี ขนออกมา แล้วอาจจะมีต่อมเหงื่อที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรมาออกบ้าง หลักๆเลยก็จะมีลักษณะของต่อมไขมันใช่ไหมโค้ชใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งต่อมไขมันนั่นแหละค่ะ
ครับครับผม
มันก็จะผลิตไขมันออกมาเพื่อเคลือบผิวหนังให้เรามีความชุ่มชื้นจากไขมันนั่นเอง ในแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความมันมากมันน้อยผิวมันมากมากก็แสดงว่ามีฟังก์ชันของต่อมไขมันที่ผลิตน้ำมันออกมามาก
อืม
บางคนเนี่ยมีลักษณะเป็นคนผิวแห้ง
ครับ
ก็แสดงว่าต่อมไขมันเนี่ยเขามีฟังก์ชันที่น้อยมากกว่าของคนผิวมัน ลักษณะของคนที่มีผิวมันมาก
อ๋อ
ผิวมันน้อย ลักษณะเป็นคนผิวแห้งมันก็ต่างกันตรงนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคนผิวแห้งก็อาจจะมีโอกาสของการเกิดสิวได้น้อยกว่า
ครับอืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนผิวแห้งจะไม่มีโอกาสการเกิดสิวนะ ก็อาจจะมีได้บ้างนะคะ
อืม
แต่อาจจะน้อยกว่า
ครับ
ลักษณะสิวก็อาจจะรุนแรงน้อยกว่า
อืมครับผม
นี่ก็คือเป็นลักษณะของโรคสิวเกิดได้อย่างไร